สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับวันนี้มาส่งงานนะครับกับ Mitsubishi Triton นะครับ อันนี้โคมเดิมนะของลูกค้าเป็นหลอดฮาโลเจนมานะครับ ไปเลยครับ อันนี้เข้ามาทำการปรับเปลี่ยนนะครับเป็น projector นะครับ Bi-vox 8.1 นะครับพร้อมวงแหวน B Style นะครับ Ballard Fast 10 55 วัตต์นะครับ ตัวนี้รับประกัน 10 ปีเต็มนะครับ ตัดหมอกครับ พร้อมเพิ่มตัดหมอกนะครับ เป็นชุด xenon นะครับ ไปตามครับ ตัวนี้นะครับ ของเดิมนะครับเป็นหลอดฮาโลเจนอัปเกรดเป็นชุด projector นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงหลังติดตั้งนะครับ ไฟสูงหน่อยครับ projector ของเรานะครับ สามารถยกไฟสูงได้นะครับ เป็น bi-xenon นะครับ อันนี้แสงหลังติดตั้งไปแล้วนะครับ เส้นคัตออฟคมๆนะครับ แสงเข้มจับถนนนะครับ ไฟสูงครับ ไฟสูงสว่างทั้งซอยนะครับ ดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ ทางร้านนะครับ มีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดตั้งชุด projector นะครับ แสงเข้มๆนะครับ เส้นคัตเอาท์คมๆนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ยังเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ